เช็คก่อนซื้อ ในเดือนนี้มีมือถือที่น่าสนใจออกมาใหม่หลายรุ่นให้เลือกเยอะเลยครับ แต่ละรุ่นก็ถือว่ามีฟังก์ชันและราคาที่น่าสนใจกันเยอะเลย และถ้าหากคุณเลือกไม่ถูกไม่รู้ว่าจะโดนรุ่นไหนดี เราจะพาไปเช็คพร้อมๆกันกับ สิบ มือถือน่าซื้อน่าใช้ ประจำเดือนมิถุนายนกันครับ แนะนำมือถือน่าซื้อ รุ่นแรกครับ Sony Xperia เอ็กซ์ เอ วัน Ultra มือถือจอใหญ่กล้องถ่ายภาพแจ่มๆจาก Sony ที่มาพร้อมหน้าจอ หก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ซี พี ยู MediaTek Helio พี ยี่สิบ Octa-Core หกสิบสี่ บิต แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำมีให้เลือกทั้งแบบ สามสิบสอง กิกะไบต์ และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รัน Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat และยังมีกล้องหลัง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ใครที่ชอบมือถือหน้าจอใหญ่ถ่ายภาพสวย รุ่นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ รุ่นต่อมาครับ มือถือเน้นถ่ายเซลฟี่ซีรีส์ A รุ่นใหม่ OPPO A เจ็ดเจ็ด มาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ซี พี ยู Octa-Core MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดห้าศูนย์ ที แรม สี่ กิกะไบต์ รัน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ครอบทับด้วย Color โอ เอส สามจุดศูนย์ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เลนส์มุมกว้าง เจ็ดสิบหกจุดสี่ องศา สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ มีโหมดหน้าสวย Beauty สี่จุดศูนย์ ตัวเครื่องดีไซน์สวยงามครับ ใช้วัสดุโลหะ มีสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มโฮม และแบตเตอรี่ขนาด สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Wiko Kenny มือถือราคาสุดคุ้มระดับเริ่มต้นจาก Wiko มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว เอฟ ดับเบิลยู วี จี เอ ซี พี ยู หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Quad Core มีหน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ รัน Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat เวอร์ชันใหม่ ส่วนกล้องหลังและกล้องหน้ามีความละเอียดเท่ากันครับ อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล รองรับ สี่ จี สอง ซิมการ์ด และแบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สำหรับใครที่มองหามือถือราคาประหยัดเน้นใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีรุ่นหนึ่งเลยครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มือถือระดับกลางรุ่นใหม่ Moto G5 Plus รุ่นนี้มีการปรับปรุงวัสดุตัวเครื่องใหม่ครับ เป็นบอดี้โลหะ พร้อมทั้งเคลือบสารกันน้ำ Nano Coating ซึ่งรุ่นนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว Full เอช ดี ซี พี ยู Snapdragon หกสองห้า แรม สี่ กิกะไบต์ รันบน Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล Dual Auto Focus Pixel เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด โฟกัสได้เร็วขึ้น สามารถถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมีระบบ Turbo Power Charging สิบห้า วัตต์ กับแบตเตอรี่ความจุขนาด สามพัน มิลลิแอมป์ที่เคลมว่าชาร์จแค่ สิบห้า นาที สามารถใช้งานได้ หก ชั่วโมงเลยครับ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Nokia 6 มือถือ Android รุ่นแรกของ Nokia มาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ซี พี ยู Octa-core Snapdragon สี่สามศูนย์ แรม สาม กิกะไบต์ รัน Android เจ็ด Pure Android รุ่นนี้มีกล้องหลัง สิบหก ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ตัวเครื่องใช้บอดี้อลูมิเนียมชิ้นเดียวครับ หรือที่เรียกกันว่า Unibody และแบตเตอรี่ขนาด สามพัน มิลลิแอมป์ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวต่อมา Nokia ห้า มือถือระดับกลางอีกรุ่นจาก Nokia ครับ หน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู Snapdragon สี่สามศูนย์ แรม สอง กิกะไบต์ มาพร้อม Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Pure Android หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และยังมีกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อมระบบ Auto Focus ทั้งกล้องหน้าและหลังครับ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และ Micro ยู เอส บี โอ ที จี รองรับ สี่ จี แอล ที อี แคท สี่ รองรับ เอ็น เอฟ ซี และแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อีกตัวของ Nokia ครับ กับมือถือราคาประหยัด Nokia สาม ที่มาพร้อมหน้าจอขนาด ห้า นิ้ว ตัวเครื่องออกแบบอย่างเรียบง่าย บอดี้ใช้วัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนต มีน้ำหนักเบา ซี พี ยู MediaTek Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รันระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดศูนย์ Pure Android ความละเอียดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเท่ากันครับ อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รองรับ สี่ จี มี เอ็น เอฟ ซี และแบตเตอรี่ขนาด สองพันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ Xiaomi Mi ห้า เอส Plus มือถือหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดสองหนึ่ง แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ รัน Android หกจุดศูนย์ ครอบทับด้วย M I U I แปด ส่วนกล้องหลังคู่ สิบสาม ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ครับ และเทคโนโลยี Clear Sight ของ Qualcomm กล้องหน้า สี่ ล้านพิกเซล เลนส์มุมกว้าง แปดสิบ องศา ถ่ายวิดีโอความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี อีกทั้งยังมีสแกนลายนิ้วมือใต้กล้องถ่ายภาพ และแบตเตอรี่ขนาด สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ อีกทั้งยังรองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วยครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มาต่อกันที่มือถือราคาสุดคุ้ม Xiaomi Redmi สี่ เอ็กซ์ มาพร้อมขนาดหน้าจอ ห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู Octa-core Snapdragon สี่สามห้า แรม สอง กิกะไบต์ ครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ตัวเครื่องใช้วัสดุโลหะ และมีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังเครื่อง โดย Xiaomi Redmi สี่ เอ็กซ์ ยังมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีความจุ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ที่เคลมว่าใช้ได้นานถึง สอง วัน standby ได้ สิบแปด วัน และยังสามารถเล่นวิดีโอต่อเนื่องได้นาน สิบห้า ชั่วโมงเลยครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Nubia เอ็ม ทู มือถือกล้องคู่รุ่นแรกของค่าย Nubia ดีไซน์ตัวเครื่องสวยงาม ใช้วัสดุโลหะ ตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ด้านสเปคมาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ซี พี ยู Snapdragon หกสองห้า แรม สี่ กิกะไบต์ อีกทั้งยังมีหน่วยความจำให้เลือกระหว่าง หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุดถึง สองร้อย กิกะไบต์ ครับ รัน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ครอบทับด้วย Nubia ยู ไอ สี่จุดศูนย์ กล้องหลังคู่ สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล มีที่สแกนลายนิ้วมือ ระบบเสียง ที เอ เอส สองห้าห้าห้า Amplifier และแบตเตอรี่ สามพันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ พร้อม Fast Charging รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสรุปเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ สิบ มือถือน่าซื้อน่าใช้เดือนมิถุนายน ที่เราได้เช็คกันมาให้คุณแล้ว ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันในเรื่องของฟังก์ชันและราคา อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับว่ามือถือรุ่นไหนจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากที่สุดเช็คก่อนซื้อ สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวมือถือได้แบบเต็มๆ ได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยครับ สำหรับคราวหน้าเช็คก่อนซื้อจะเอาอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชมและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ